อา <laughs> กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาห่างจากคลิปที่แล้วประมาณกระจึงหนึ่งนะ ตอนนี้ผมจะมารีวิวผลไฟนะ ผลไฟที่ rework มาใหม่นะครับผมก็ดีขึ้นนะ ถึงเมื่อก่อนจะ skill ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้ skill แรกนะครับผมเป็นหมัดไฟฮะ เป็นเมล่าฮิเกนนะครับผมตดผม stat ผลตันนะ อืม จะเรียกว่าตันก็ได้นะ แต่แค่สี่ร้อยห้าสิบ มันเพิ่มมาอีกห้าสิบนะ ยังไม่ได้อัพ <laughs> ต่อยก็ประมาณ พันสี่เนาะ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ มันมาเป็นช่วงอารมณ์ เอาใหม่ เอาแบบตัวที่มันตัวเดียวดีกว่า นี่ฮะ ประมาณ พันสอง โดนประมาณสิบเจ็ดฮิต ก็ ก็เยอะอยู่นะฮะ อืม
ไฮคีได้เลย
ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็ skill X นะครับผม skill X แล้วก็ skill สองนะฮะ ประมาณนี้เลย ต้องยิงลงพื้นเนาะ ถ้ายิงแบบเอียงๆอาจจะโดนแค่เม็ดเดียวได้นะฮะ โอ้ แรงอยู่นะ แรงอยู่ ถึงจะโดนไม่ครบทุกอันก็เถอะ ก็ถือว่าแรงนะ พัน สองพัน สองพันกว่า แรงอยู่ แรงอยู่ แล้วก็ skill C นะผม ไฟพิลล่า โดนไปฮิตหนึ่งรู้เรื่องเลย เบอร์สี่ร้อยเอง <laughs> เดี๋ยวดูไม่ค่อย ดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่ skill หนึ่งกับสองนี่ถือว่าโอเคนะ โอเค แล้วก็ skill ที่ โอ พี เลยนะ ก็เป็น อ่า จักรพรรดิเพลิงนะ skill V ฮะ อุ้ย หมื่นสาม สองตัว ประมาณหกพัน เกือบเจ็ดพันกว่าๆต่อตัวใช่ไหม ประมาณนั้น ถือว่าแรงมาก แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ อ่า เดี๋ยวเอาใหม่อีกที นี่ฮะ อืม ก็แรงนะ เอาจริงๆ มันถือว่าแรง ค่อนข้างแรงมาก ถึง ถึงมันจะโดน nerf มาแล้วใช่ไหมแอด มันโดน nerf ไปยังเนี่ย
อยู่แรกตอนแรกมัน damage ประมาณสาม
อืม skill แรก damage สามหมื่นเบอร์ เก้าร้อยละ ก็ยังแรงอยู่ดีนะ ถือว่า ก็การ rework ผลไฟรอบนี้ก็ทำให้ผลไฟน่าเล่นขึ้นนะครับผม อ่ะฮะ สำหรับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายครับ